และตอนนี้นะคะจุนจีอยู่ที่งาน Best Cat of Thailand International Show นะคะ เป็นที่รวบรวมผู้เพาะพันธุ์แมวสายพันธุ์แท้ หรือว่าผู้เลี้ยงแมวสายพันธุ์แท้ เพื่อเฟ้นหาสุดยอดแมวสายพันธุ์แท้
ใครจะได้ Best Supreme เป็น Best Supreme นะฮะ
ซึ่งวันนี้เดี๋ยวจันจีจะพาเดินดูบรรยากาศรอบๆงานเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างมีน้องแมวน่ารักขนาดไหนแล้วว่า จุนจีจะได้แมวอะไรกลับบ้านหรือเปล่าปะ หนูหน้าหวานมากเลยค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อโบวี่ครับ
โบวี่ทำไมเราชอบแมวแบบเก๋ๆอย่างเงี้ยหรอ เราเป็นคนชอบแมวเก๋ๆใช่ไหม
พี่อ้อนนะครับ
มันอ้อนกว่าปกติหรอคะ
อ้อนมากใช่
โอเค ขอให้ได้รางวัลอีกนะลูกนะ ค่ะพี่วอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Pet Lover by Jerhigh เคยไปสัมภาษณ์แล้ว วันนี้ก็พาลูก
ลูกสายพันธุ์ใหม่
ลูก
Cornish Rex ค่ะ
Cornish Rex
Rex ย่อมาจากแมวขนหยิก
เยกแบบลอ่
ใช
นมาม่า
เหมือนเป็นลอนมาม่าใช่ค่ะ น้องจะมี curl มาเป็นมาม่า
แล้วเขาคือมาจากประเทศอะไรอะคะ
สายพันธุ์นี้จะมีมากที่ประเทศแถบยุโรปอเมริกาพวกเนี้ยค่ะ
ยุโรปนะ ก็คือเป็นแมวเก๋
ใช่เป็นแมวเก
ทำไมเราเลือกเพราะว่าความเก๋ของเขา
๋ คือจริงๆอ่ะพี่ชอบสายพันธุ์เนี้ยเพราะว่าด้วยความที่เขาแบบอ้อนคนติดคนแล้วก็
อืม alert
คืออยากเลี้ยงหมาเนาะแต่ที่บ้านมีแมวเยอะเลยไม่ได้เลี้ยงก็อันเนี้ยแทนหมาได้เลย
แทนหมาได้เลย
ใช
มีค่วามสนุกสนานซนอยู่
ใช่
โอ้โหซน
เนี่ยเอาเลยตลอดเวลา <laughs> ขอบคุณค่ะ
เล่นตลอดเวลา ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
เจ้าของหรือแมว
เจ้าของสิคะ
อ๋อเจ้าของเจ้าของชื่อแพนวลค่ะ
แพนแพนวลคุณแพนวลวันนี้
แพนวลใช่
พาแมวไทยมาประกวดด้วยที่นี่ไม่ได้จะประกวดเฉพาะแมวสายพันธุ์ต่างชาตินะคะ
ใช่
แมวไทยก็ประกวดได้เป็นสายพันธุ์แท้
อืม ใช
สายพันธุ์
่ วิเชียรมาศค่ะไทยวิเชียรมาศ
วิเชียรมาศวันนี้เขามาประกวด เมื่อวานเขาก็มาประกวดใช่ไหมคะ
ใช่มาสองวันเลย
ได้อะไรบ้างได้ลิงอะไร
<laughs> ได้ไปหกรางวัล
เฮ้ยทำไมมันแมวไทยมันเก๋อะเนอะเธอเธอเป็นแมวไทยที่ได้รางวัลเยอะมา
เออ เยอะมาก
กขอบคุณมากเลย ขอให้ได้รางวัลอีก
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอให้หนูสอบผ่านด้วยขอบคุณค่ะ
เยอะๆโอ้ย โอเค สวัสดีค่ะพี่เอก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เมื่อกี้จันจีเดินดูรอบงานแล้วแมวน่ารักมาก แต่ว่าอยากจะให้พี่เอกแบบว่าเล่าให้ฟังอีกทีว่างานนี้มันเป็นยังไงบ้างคืออะไรบ้างอะคะ
ครับงานนี้ก็เป็นงานของสมาคมนะครับ ดับเบิลยู ซี เอฟ by บี ซี ที นะครับของการประกวดแมวทุกสายพันธุ์ที่มีใบเพชรนะครับ
อืม ในงานนี้มันมีความพิเศษอะไรบ้างคะ
ก็คือเป็นฟาร์มแมวที่อยู่ภายใต้ระบบของ ดับเบิลยู ซี เอฟ นะครับทุกสมาคมนะครับมาประกวดได้
มาประกวดได้หมดเลยคนที่เลี้ยงแมวสายพันธุ์แท้ก็สามารถมาประก่วดได้ด้วย
ใช่ใช่ ใช แค่มีใบเพชรนะครับของ
แค่มีใบเพชรก็พอก็มาประกวดได้แล้ววันนี้คืออยากจะทราบว่ามีการแบ่ง
ใช่ ใช่
category แมวว่ามีแบบกี่ประเภทบ้างอะคะในการประกวด
ก็ณวันนี้นะครับที่มีก็จะมีพวกเอ่อ เบงกอล บริติช สกอตติชนะครับแล้วก็เมงคูนแล้วก็มีสายพันธุ์ไม่มีขนพวกสฟิงค์และพวกสฟิงค์
สฟิง
หูพริกอย่างเงี้ยก็มีนะครับ Ragdoll อย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ ของรางวัลก็คือฉ่ำๆเลย
ใช่ช่ำๆเลยครับ
<laughs> ความพิเศษกรรมการ import จากเมืองนอกเลย
ใช่ก็รอบนี้นะครับก็มีโปแลนด์มีมีรัสเซียรัสเซียครับผมมาจาก
ค่ะ ก็ฟังฟังหนาวๆเลยฟัง original ของน้องแมวเลย
ใช่ ใช่ฝั่งหนาวๆมาเลยใช่มาตั้งหกท่านด้วยกันเลยนะครับ
โอ้หกท่านเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ซึ่งวันนี้เป็นการประกวดวันที่สองแล้วใช่ไหมคะ
วันที่สองแล้วครับวันที่สอง
อ่าอย่างที่พี่เอกบอกว่ามีสปอนเซอร์ฉ่ำมาก และผู้ใหญ่ใจดีที่ขาดไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ก็คือ
เจนนี
จินนี่่ จินนี่
ใช่แล้วเจนนี่สปอนเซอร์รายใหญ่ของงานเลยนะครับ
จินนี่มา ว้าว
แล้วก็จินนี่นะครับร่วมรายการยาวเลยก็มีการแข่งขันแมวเลียทุกวันเลยนะครับวันละสองรอบแล้วให้รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามเยอะมากวันหนึ่งหกพันกว่าบาทเลยนะครับสามรางวัลรวมกัน
ทุกวันอ่า โอ้โห ก็คือฉ่ำเลย
ใช่สองรายการต่อวันก็หมื่นกว่าบาทเลยนะครับสุดยอดมากเลยครับสปอนเซอร์ของเรา
อืม ก็เป็นแบบว่าอาหารแล้วก็ขนมของน้องแมวที่แบบมีคุณภาพมากๆเลย
ใช่
ไปดูกันว่ารางวัลใหญ่ของเขาเป็นอะไรบ้าง
ใช่
ฉ่ำอยู่แล้วจินนี่อ่ะนะพี่เอกเลี้ยงแมวไหมคะ
เลี้ยงครับเลี้ยง
ให้จินนี่ไหม
ชอบกินมากเลยอาหารแมวเลียใช่ชอบมาก
ขนมแมวเลี้ยงใช่ไหม ค่ะ สวัสดีค่ะคุณยีนนะคะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บูธจินนี่ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่ามีงานประกวดแมวก็ต้องเจอจินนี่ปีนี้มาสนับสนุนอะไรบ้างคะ
ก็ปีนี้นะคะทางจินนี่ค่ะก็สนับสนุนทั้งในเรื่องของสปอนเซอร์แล้วก็สนับสนุนในเรื่องของอ่าของรางวัลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวอาหารหรือว่าขนมให้กับงานประกวดน้องแมวในครั้งนี้ค่ะ
แบบอาหารจินนี่แล้วก็ขนมแมวเลียเนี่ยคุณภาพเขาเป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็จะสังเกตได้เลยนะคะว่าอาหารของจินนี่เนี่ยทั้งสองสูตรของอาหารเม็ดไม่ว่าจะเป็นตัว kitten หรือว่า indoor แล้วก็มีการพัฒนาสูตรนะคะ ร่วมกับคุณหมอ แล้วก็ในแต่ละสูตรเนี่ยก็เป็น grain free ด้วยค่ะ ก็คือจะลดความเสี่ยงในการเกิดอาการแพ้ของน้องแมวค่ะ แล้วก็วัตถุดิบเนี่ยก็จะเป็นวัตถุดิบที่เป็นเนื้อไก่ที่เป็นเกรดพรีเมียมนะคะ
พรีเมียมเลย ถ้าใครแบบว่าเห็นแบบนี้นะคะ มาอุดหนุนกันได้นะคะ คุณภาพของอาหารจินนี่นะคะ รวมถึง snack เนี่ยก็ดีมากๆเหมือนกันเลย แนะนำหนูคุณหมอแนะนำ
ใช่ค่ะ แนะนำค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ คุณหมอคุณหมอยีนค่ะ นี่ก็คือเขาเคลมว่าเป็นแมวสายพันธุ์ใหม่ในโลกใบนี้ คือสายพันธุ์แมวหมาป่าไลคอย
น้องเป็นแมวสายพันธุ์ไลคอยครับ
คือเขามาจากประเทศอะไรคะ
สหรัฐอเมริกาครับ เป็นที่แรกที่ค้นพบไม่ได้ breed แปลว่าน้องเนี่ยเป็นการกลายพันธุ์ตามธรรมชาติ
หรอ มาเหรอ
จุดเด่นของไลคอยอะครับก็คือจะจะไม่มีขนชั้นใน แล้วก็สีขนเขาอะครับ ที่เป็นเห็นเหมือนเป็นขาวๆดำๆเหมือนหงอกเนี่ยครับจริงๆ
อืม
คือเขามีสองสีในเส้นเดียวกัน
อืม
แล้วก็รูปของไอตัวหน้ากากเขาอะครับที่ที่ที่ทำให้เรียกว่าเป็นแมวหมาป่า เพราะเขาจะเหมือนกับหน้าของมนุษย์หมาป่า
อ่าใช่ก็เลยเป็น
เนี่ยแหละครับ เป็นสามจุดเด่นของไลคอย
แล้วนิสัยของเขาเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ นิสัยไลคอยจะคล้ายๆกับแมวพันธุ์สฟิงค์ครับจะเป็นแบบขี้อ้อน
อืม อ่อนๆเหรอคะ
ขี้อ้อนมาก แล้วก็ติดคนติดติดเจ้าของ
เอาไหมเอาไหมเอาไหมอุ้ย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  อันนี้นะคะคือขนมจินนี่แมวเลียนะคะ แมวตัวไหนได้
อืม
ริมรสก็จะแบบสยบทันที อันนี้เป็นรสทูน่าแล้วก็ปูอัดนะคะ
ระวังนิ้วนะครับ
โอ้
อร่อยไหมลูก
อร่อยไหมคะ กัดซองแล้วอร่อยจนต้องกัดซองโอ้ย
โดนจินนี่ตกไปแล้ว
อืมจินนี่ตกไปแล้ว สวัสดีค่ะพี่เอนจอ
สวัสดีค่ะ
ยวันนี้พาใครมาประกวดคะ
น้องแอเลียตค่ะใช่
แอเลียตเป็นสายพันธุ์
เมนค
เมนูคูนซึ่งตะกี้ให้ให้กรรมการได้ดูหรือยังอะคะ
นใช่ เรียบร้อยแล้วค่ะ คนนี้เมื่อวานก็ได้หลายรางวัลอยู่ค่ะ
เรียบร้อยแล้ว ได้กี่รางวัลคะ
<laughs> เยอะค่ะได้ best best of best ที่ สาม ค่ะ แล้วก็ได้ best in show ด้วยค่ะใช่
ทำไมเราถึงเลือกที่จะเลี้ยงหรือเพาะพันธุ์แมวสายพันธุ์เมนคูนนะคะ
เพราะว่าเขาจะเป็นยักษ์ใหญ่ใจดีนะคะ
ยักษ์ใหญ่ใจด
แล้วก็เป็นแมีวที่ฮิวใจสุดๆนวดนะคะ
อืม
อ้อน
อืม
แล้วก็เอาใจมนุษย์ที่รู้สึกว่าเลี้ยงง่าย ถึงจะตัวใหญ่ก็จริงนะคะดูหน้าโหดอย่างนี้นะ
ค่ะ
มุ้งมิ้งมาก ๆเลยค่ะใช
มุ้งมิงแบว่
ค่ะ
แต่ก็ให้มาชีมาเนี่ยค่ะ
เนี่ยดูหน้าสิ เห็นไหม
เวทีนี้คือประกวดแมวทุกตัวที่ได้ชนะมานะครับ แล้วก็มาชิงชนะอีกทีเพื่อหาที่หนึ่งของวันนี้นะครับ เราหา Best General ของวันนี้นะครับ และของเมื่อวาน แล้วก็ของเมื่อวานวันนี้มาเจอกันก็จะเป็น Best Supreme ของวันนี้นะครับ
And best general for today is the number thirty-nine. และน้องที่ได้ Best General วันนี้ได้แก่หมายเลข สามสิบเก้า นั่นเองนะครับ
และในงาน Best Cat of Thailand International Show นะคะ รางวัลสูงสุดของงานนี้นั่นก็คือ Best Supreme นั่นเอง ซึ่งนะคะเป็นการแข่งขันในวันที่ หนึ่ง กับวันที่ สอง นะคะ จากรางวัล Best General มาแข่งขันกันเพื่อค้นหาสุดยอดแมวสายพันธุ์นะคะ เพื่อได้รางวัลนี้เลย Best Supreme ซึ่งรางวัลนี้นะคะสำหรับแมวที่เป็นที่สุดของงานนี้นั่นเองค่ะ
สิบสาม ให้เป็น Best Supreme
อีกหนึ่งกิจกรรมที่จัดขึ้นโดยเจอไฮค่ะ กับงาน Meeting ยอร์คเชียร์และก็บีชองค่ะ จัดขึ้นที่เพชรอาสาขาโลตัสนอร์ทราชพฤกษ์นั่นเองค่ะ ไปชมภาพบรรยากาศความน่ารักน่ารักของสัตว์เลี้ยงนะคะ รวมถึงกิจกรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นในงานกันค่ะ
โอ้โห มีน้องหมาเต็มไปหมดเลย กับงาน meeting ระหว่างชมรมยอร์กเชียร์และชมรมบิชอง ที่ลานเพชรอัดโลตัสนอร์ทราชพฤกษ์ค่ะ บรรยากาศภายในงานอบอุ่นสุดๆไปเลย เอ๊ะ นั่นมันพี่หวานนี่นา หัวเรือใหญ่ของงานในวันนี้เลยกำลังป้อนอาหารสุนัขเจอไฮให้น้องๆอยู่เลย อร่อยใช่ไหมล่ะอ่ะรู้นะ รู้นะ ภายในงาน meeting วันนี้จะมีกิจกรรมอะไรบ้าง ตามแอดมินมาชมกันเลย
ตัวแปรงที่เลือกก็จะเป็นสองตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเรียก pin brush แล้วก็จะมี pin comb ขนพันกันวิธีแปรงที่ถูกต้องคือไล่จากปลายค่ะ หรือเปิดด้านในมาค่ะนะคะ แบ่งด้านบนลงแล้วค่อยแปรงทีละชั้น ยอร์กเชียร์เป็นขนที่เป็น long straight นะคะ parted coat เพราะฉะนั้นเราก็จะแบ่งกลางขน ตั้งแต่ปลายจมูกไปจนถึงปลายหางเลย
นอกจากจะมีกิจกรรมให้ความรู้ แล้วยังมีเกมให้เล่นอีกด้วยนะ
เกมเช็คอินใครที่ไปถ่ายรูปลูก แล้วเช็คอินแฮชแท็ก Pet Us Jerhigh และ Dog Glory สามอย่างนี้นะคะ ถ่ายและโพสต์ลง Facebook ตัวเองเป็นสาธารณะ เอามายื่นรับของรางวัล อันนี้ได้อย่างละห่อเลยนะคะ กิจกรรมวันนี้เป็นการรวมตัวกันของสมาชิกนะคะ ชาวชมรม Yorkshire Terrier Club แล้วก็ Bichon Lover Thailand วันนี้เรามารวมตัวกัน สอง สายพันธุ์เลยค่ะ วันนี้นอกจากว่าจะมีการรวมตัวของสมาชิกแล้ว ก็จะมีการสาธิตการแปรงขน ซึ่งก็คือการดูแลน้องแบบง่ายๆ ให้กับเจ้าของสุนัขก็คือ dog owner สามารถดูแลเองได้ที่บ้าน ในการแปรงขนนั้นนอกจากว่าจะทำให้น้องสวยงามขึ้นแล้วเนี่ยเป็นการเพิ่มสายใยความผูกพันนะคะ ในระหว่างทำงานถ้าน้องตัวไหนดื้อหรือไม่ชอบเราก็อาจจะให้เจอไฮเป็นของรางวัล เพื่อให้เกิดทัศนคติที่ดีในการทำขน หรือทำให้น้องแบบรู้ว่าเออทำเสร็จแล้วเราจะได้รางวัลนะคะบรรยากาศน้องๆก็สนุกดีแล้วก็นอกจากนี้เรามีเจอไฮจัดที่เพชรอาร์ตแล้วก็ยังมีด็อกเกอรี่มาให้ลองชิมกัน แล้วก็ได้ช้อปปิ้งกันด้วยค่ะ เพราะว่าหนึ่งเลยคือเพชรอาร์ตเป็นศูนย์รวมของความครบวงจรต้องใช้คำนี้ มีทั้งสินค้า ทางนู้นก็จะมีส่วนที่เป็น pharmacy แล้วก็มีส่วน grooming ซึ่งเราก็จะมี dog park ให้น้องได้เดินเล่นได้ ตรงนี้เป็นห้องแอร์เด็กๆ สามารถวิ่งเล่นได้โดยที่ไม่ร้อนจนเกินไปค่ะ แล้วก็จะมีเกมอื่นที่เล่นเช่นว่าเอาลูกมาเช็คอิน มีการเล่นเกมหาของกันอะไรแบบนี้นิดๆหน่อยๆเพื่อให้เจ้าของได้เล่นกัน แล้วก็ที่สุดท้ายอันเมื่อกี้ที่เพิ่งเล่นไปก็คือเกมอุ้มลูกนะคะใครอุ้มลูกได้เยอะที่สุด โดยที่ต้องมีความปลอดภัยด้วยเพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะต้องมีความนิ่งพอสมควรเนาะก็เป็นการเพิ่มความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับลูกค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งใส่เพิ่มค่ะคุณพี่ อุ้ยคุณแม่ คุณแม่ยังอุ้มหมาอยู่ใช่ไหมคะ
มาจากวังน้อยอยุธยาค่ะ วันนี้พาน้องมา ห้า ตัวค่ะ ก็จะมีน้องลิตเติ้ลลิต้าชูก้าเชอรี่ แล้วก็น้องชาแนลค่ะ ก็สนุกสนานค่ะ แล้วก็เจอเพื่อนๆน้องหมาค่ะ น่ารักค่ะทุกตัวเลยค่ะ มีกิจกรรมอย่างนี้นะคะ ก็ครั้งหน้าก็ไม่พลาดแน่นอนค่ะ
รู้สึกสนุกค่ะ เจอไฮจัดมาทุกครั้งก็ดีทุกครั้งเลย แล้วเราก็อยากไปร่วมงานทุก ๆ ครั้งเนาะ แล้วก็ได้มีกิจกรรมให้ความรู้ทุกอย่างอย่างวันนี้ก็ให้ความรู้เรื่องการแปรงขนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้ความรู้กลับบ้าน แล้วก็มีของแจกเยอะแยะไปหมดเลย ได้รางวัลจากกิจกรรมอุ้มหมาจำนวนเยอะที่สุด หก ตัวค่ะเมื่อกี้อุ้มทีเดียว หก ตัวเลย
สนุกมากเลยจริง ๆ เป็นครั้งแรกนะคะ จริง ๆ เขาจัดมาหลายรอบแล้ว แต่ว่าเพิ่งมีโอกาสได้มารอบเนี้ยค่ะ พี่เขาจะมีกิจกรรมให้เล่นด้วย แล้วเราก็เล่นแล้วก็จะได้ของขวัญบรรยากาศดีค่ะ เดี๋ยวว่าจะเดินช้อปปิ้งต่อด้วย <laughs> ค่ะ
ช่องทางของเพจชมรมเดี๋ยวพี่ขึ้นไปให้ใต้นี้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับคนที่เล่นยอร์คเชียร์แล้วก็บีชองเชิญนะคะ มาจอยกันได้
รายการ Pet Lover by Jerhigh ยังไม่จบนะคะ และสำหรับกิจกรรมในเดือนมิถุนายนนี้ ขอส่งท้ายเดือน Pride Month ด้วยกิจกรรมเจอไฮ Pet Pride ที่ Pet Park สวนรถไฟ กับการประกวด Rainbow Contest ค่ะ เป็นการประกวดของเหล่าบรรดาสัตว์เลี้ยงทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องหมา น้องแมว น้องหมู น้องกา น้องไก่ กุ๊กกุ๊กกุ๊กได้ทุกชนิดเลยค่ะ กับเสื้อผ้าสีสันสดใส เรียกได้ว่างานนี้ไม่มีใครยอมใครกันแน่นอนค่ะ ที่บูธนะคะยังมี tattoo ฟรีสำหรับติดแบบตัวมัมตัวแม่เดินเข้างานให้เหล่าทาสด้วยค่ะ ภายในงานยังมีกิจกรรมตามล่าหาสมบัติในบริเวณงานของ Pet Park สวนรถไฟด้วยค่ะ งานนี้ใครตาดีได้ตาลายอดนะคะ หาให้เจอกันนะเพราะครั้งนี้เจอไฮแจกไม่อั้นแบบจุกๆไปเลยค่ะ โอ้โห แต่งกันสุดขนาดนี้เห็นใจกรรมการจริงๆ แต่งานนี้ใครจะได้รางวัลไปต้องคอยติดตามนะคะ นี่เลยกิจกรรมดนตรีในสวน Music Pride จากจ้าจ้าแบนด์รับรองว่าฟินกันทั้งงานเลยค่ะ แต่ก่อนจะถึงเวลาการประกวด เรามาชมแฟชั่นของเหล่าน้องๆกันดีกว่า ว่าแต่ละบ้านเขาจะจัดหนักจัดเต็มมาขนาดไหน อ้าวนั่นมันกระโลกนี่นะน้องมาประกวดในงานด้วยเหรอเนี่ย โอ้โห มีความหลากหลายจริงๆ งานนี้เอาใจช่วยนะคะ สู้ๆซาซาปะตังกาปะตังกีโอ้ เอานั่น ว่าไงคะน้องหญิงโม มีปีกกลางมาขนาดนี้จะไปไหนคะเนี่ย จะออกไปแต่ขอบฟ้า แต่แล้วก็โชคชะตาไม่เป็นใจ โห งานนี้หางเครื่องก็มาค่ะคุณผู้ชม โอ้ยอย่าพูดมากนะ โอ้ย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 อีเต้นจะแตก นี่มันชุดของหมาจริงๆเหรอเนี่ย นึกว่ามาเดิน fashion week ซะอีก อุ้ยนางไม่ได้มาเล่นๆนะคะงานนี้ ว้าว นี่ก็ไม่ธรรมดา มาในชุดสีพาสเทลทั้งคุณแม่คุณลูกเลย มาแบบเข้ากันสุดๆไปเลยค่ะ เดือน Pride Month ทั้งทีงานปีกก็ต้องมาสิคะอลังการเวอร์ ว้ายใครแกล้งหนูลูก แต่ก็ว่าไปอย่างนี้สิที่เขาเรียกว่าน้อยแต่มาก เรียบแต่โก้ high fashion ค่ะ อ้าว งานนี้เหมียวส้มก็มา ว่าแต่ชุดหนูไปไหนล่ะคะ เฮ้ย สรุปนี่หนูเอามากี่ชุดกันคะเนี่ย จะมาสร้างตำนานเลยใช่ไหมคะงานนี้ หู มาชุดนี้ควรระวังโดนขูดขอหวยนะคะ ชุดผ้าเจ็ดสีขนาดนี้ มามาแอดมินขอขูดหน่อยเร็ว งานแก๊งงานทีมก็มาค่ะ ทั้งคนทั้งหมาไม่ยอมกันเลย อ้าว ยังไม่ทันได้ประกวดก็ประชันกันแล้วเหรอคะ ใครอยู่ใครไปดูเอาเองค่ะ นั่นนั่นสิงสนามอย่างน้องลิ้นจี่หรือจะพลาด เลนใหญ่ขับรถมาเองขนาดนี้ มาเอามงใช่ไหมล่ะคะอีแบบนี้ เรียกได้ว่างานนี้ไม่มีใครยอมใครกันจริงๆค่ะ แต่ชมกันจนเพลิน เริ่มใกล้เวลาประกวดแล้วล่ะค่ะ นั่นเจ้าหน้าที่สุดสวยเขาเรียกธงรวมตัวผู้เข้าประกวดกันแล้วค่ะ โดยกติกาการประกวด Rainbow Contest ในครั้งนี้นะคะ กติกาคือให้เจ้านาย present ชุดแต่งกายน้องๆภายในหนึ่งนาที แล้วเดินสับแบบตัวแม่ให้กรรมการดูคนละหนึ่งรอบค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ ว่างานนี้ใครจะหมู่หรือใครจะจ่าค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเอกกับน้องจิ๋วสายพันธุ์ชิวาว่าครับ ก็วันนี้มาในธีมของ The Rainbow After the Storm นะครับ
มาในชุด Rainbow Wing นะคะ เป็นความอิสระทางความคิดความเท่าเทียม ซึ่งให้ตรงกับเดือนนี้ค่ะ
สายรุ้งจะเกิดขึ้นได้ก็เกิดจากการหักเหของแสง ซึ่งประกอบไปด้วยเจ็ดสี เราพร้อมที่จะ support ลูกเป็นแสงอาทิตย์ส่องแสงให้ลูก
น้องเป็นผู้ชายแต่ใส่โบมาอลังการมาก จริงๆเข้ากับเดือนนี้นะคะ
ในคอนเซปต์ของชุดนี้นะครับเราให้ชื่อว่าเป็นผีเสื้อแห่งสีสันแล้วกันนะครับซึ่งความหลากหลายเนี่ยของเราจะต้องพึ่งพาไปกับความอิสระนะครับซึ่งเปรียบดังผีเสื้อทั้งสองตัวนี้นะครับ
โอ้โหเป็นผีเสื้อที่คึกคืนมากเลยนะคะกรรมการอยู่ด้านนี้ค่ะลูกค่ะกรรมการอยู่ฝั่งนี้ค่ะคุณให้แฟนเราไม่ได้นะคะ
เศรษฐีมาในธีมของดัมโบ้ค่ะดัมโบ้เป็นช้างแห่งความแตกต่างแต่เขามีศักยภาพของตัวเอง
ฉีนะคะโชว์ตัวให้คณะกรรมการได้เลยนะคะ ฉีลูกฉีทางนี้ลูก กรรมการต้องการดูหน้านะลูกนะอ่า
Fairy Quacky the Dog ตัวเสื้อนะคะจะใช้เป็นผ้าไหมไทยแล้วก็ส่วนของกระโปรงได้รับแรงบันดาลใจมาจากการรำแพงของหางนกยูงค่ะ
แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวเรือมาหาคุณพี่แจวเรือมาหาคุณพี่ขอเชิญลักกี้ลุกขึ้นมาแจวอ้าวคอนเซ็ปต์ rainbow นะคะกับผ้าสีเป็นพาสเทลนะคะซึ่งเราสนับสนุนในเดือน Pride Month ทุกคนทุกสีทุกเพศนะคะก็จะมีความสวยงามกันเป็นของตัวเองนะคะ
คอนเทนต์อะไรไม่รู้นะคะแต่รู้ๆทุกอย่าง ยี่สิบ ค่ะ
น้องเจียวหมายเลขสิบสี่นะคะโอ้โหน่ารักมาก โอ้โห อลังการมาทั้งน้องหมาและน้องหนูเลยนะคะ ต้องเป็นน้องหนูนะคะ
หมาคู่ใจของหนู ชื่อว่าน้องแจ็คกี้ และหนูก็ขอขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดี หลับขอให้ได้เงินแสน ตื่นขอให้ได้เงินล้านนะคะ
วันนี้มาในธีมสีรุ้งนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่เรียกร้องความเสมอภาคค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้ก็มาในคอนเซปต์ของสีสันของความสนุกนะครับ ชุดเราก็จะเป็น ดี ไอ วาย นะครับ ก็จะมาจากกระเป๋าใบนี้ <laughs> มาประยุกต์เกี่ยวกับพวกผ้าเรื่องเพื่อสีสันของความสนุก
สวัสดีครับโอ้ยโทษโทษโทษวันนี้มาในทีมอะไรเพื่อน
แก้บนก็ได้เอ็นดูก็ดีเจ็ดสีเจ็ดศอกครับ
ทำจริงๆเราเราอยากมาสร้างเสียงหัวเราะเฉยๆเน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบคือไม่ว่าเราจะอยู่ในเพศสภาพไหนเพศอะไรเราเป็นคนเหมือนกันมันควรจะเท่าเทียมกันขอบคุณครับ
สะบัดครีบคงไม่ไกลเกินว่าอยากจะมีขาไว้โดดอย่างใครเขา เดินตัวเบาบนพื้นเขาเรียกอะไรนะทุ่งหญ้า
The Boys Rainbow and Butterfly ค่ะ น้องๆต่างสปีชีส์แต่อยู่ร่วมกันได้นะคะ ปีกของน้องลูลูอยากจะสื่อถึงอิสรภาพพร้อมที่จะโบยบิน
ชุดนี้ได้รับ การออกแบบและตัดเย็บโดยช่างที่ไม่ค่อยชำนาญการโดยคุณยายเองค่ะอยากให้เขามีชุดสวยๆมาร่วมงานร่วมกิจกรรมแล้วก็ใส่ไปเที่ยวค่ะ
น้องมาในธีม Blossom Rainbow ค่ะ ชุดน้องอะค่ะ อีกครึ่งหนึ่งอะค่ะจะเป็นกระโปรง ส่วนอีกครึ่งหนึ่งอะจะเป็นกางเกง จะแต่งกายแบบไหนใส่ชุดอะไร ก็ทุกคนเท่าเทียมกันค่ะ
ทุกหมายเลขทำได้ดีมากๆค่ะทำได้ตามธีมเลย ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ น่ารักกันทุกคนเลยค่ะเลือกยากมาก
ต้องขอบคุณกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่ดีมากครับ มีความสุขเรียกรอยยิ้มครับผม ขอบคุณครับ
สำหรับรางวัลอันดับที่สามได้แก่หมายเลขสิบเก้าน้องหมูยอน้องมีนาค่ะ เน้นเข้ารวมไม่เน้นเข้ารอบแต่ได้รางวัลนะคะอันดับที่สองได้แก่หมายเลขสิบห้าน้องแจ็คกี้ และผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศได้แก่หมายเลข หมายเลขสิบเอ็ดน้องลัคกี้ค่ะ ยินดีด้วยนะคะสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลทั้งสามหมายเลขนะคะ
และในครั้งนี้ก็ได้รับเกียรติจากคุณภัทรพล วุฒิพิทยาปกรณ์ ผู้จัดการสำนักการตลาด บริษัทอินเตอร์เนชั่นแนลเพชรฟู้ดจำกัด มามอบของรางวัลให้กับผู้ที่ชนะเลิศทั้ง สาม อันดับด้วยค่ะ และสำหรับกิจกรรมดีๆ แบบนี้นะคะ คุณผู้ชมก็สามารถรับชมได้ทางรายการ Pet Lover by Jerhigh หรือติดตามข่าวสารต่างๆ ได้ที่ช่องทางออนไลน์ของ Pet Lover by Jerhigh เท่านั้นค่ะ แล้วเจอกันสัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบาย
แจวแจวจำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวอ้าวแจวแจวจำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวเรือมาหาลักกี้แจวเรือมาหาลักกี้ขอเชิญคนหน้าตาดีลุกขึ้นมาแจว
น้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวเอ้าแจวแจวจำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
บ๊ายบายบ๊ายบาย